สวัสดีจ้า วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาดูน้องกบนะคะ เป็นการเลี้ยงกบครั้งแรกของฝ้ายเลยนะคะ เกิดมาก็ไม่เคยเลี้ยงกบสักทีนะคะ ก็อยากจะลองเลี้ยงดูนะคะ หลังจากที่เราเลี้ยงปลาดุกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะค่อยๆศึกษาเขาไปนะคะ ศึกษาทำความรู้จักกับน้องกบเขาไปเรื่อยๆนะคะ นี่ นอนอาบแดดอยู่ตรงนู้นก็มีนะคะ บ่อเลี้ยงนะคะ เป็น บ่อปลาดุกเก่านะคะ บ่อมีขนาด 2 เมตร 1 เมตรคูณ 2 เมตรนะคะ เป็นกระชังบกนะคะ ไม่ใช่บ่อ พูดผิด เป็นกระชังบกนะคะ ลูกกบซื้อมาได้ 3 วันนะคะ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไม 3 วันนี้ทำไมมันโตแล้ว เพราะว่าตอนซื้อมามันตัวเล็กกว่านี้มาก โตไวจริงๆเลยนะคะกบ อาหารเสริมก็จะมีไส้เดือนนะคะ เอาไส้เดือนมาให้เขากิน วันละครั้งนะคะ หรือว่าถ้าวันไหนขยันก็ไปขุด วันไหนไม่ขยันก็นี่กินอาหารเม็ดนะคะ อาหารปลาดุก เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ถามว่าได้ขายไหมก็ไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่าเอาไว้กิน ส่วนมากก็เลี้ยงไว้กินนะคะ แล้วก็ ขายก็คงจะไม่ได้ขายเนาะ เอาไว้กินภายในครอบครัวนะคะ ก็ไม่รู้ว่า เลี้ยงเราจะกล้ากินไหม <laughs> มีความสงสารปลาดุกก็เหมือนกันเลี้ยงไว้นานๆจะเอามากินที สงสารนะคะ ตัวเป็นโลแล้วค่ะปลาดุกอยู่ฝั่งนู้น ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเหมือนกันเลย นอนอาบแดดสบายเลย ใส่น้ำไม่เยอะนะคะ ใส่น้ำนิดนึง กบไม่ค่อยชอบน้ำเยอะเท่าไหร่นะคะ กบมีราคาแพงมากเลยนะคะ ซื้อมาตัวละตั้ง 5 บาทเลยนะคะเนี่ย หรือว่าอาจจะไม่ใช่หน้าของกบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถึงได้มีราคาแพงขนาดนี้ นี่ น้องกบ กำลังกินอาหาร โอเค ก็ถ่ายไว้ดูการเจริญเติบโตของน้องกบนะคะ อันนี้ 3 วัน ถ้าเดือนหนึ่งน้องกบจะโตขนาดไหนนะคะ ถ่ายไว้ดู ถือว่าเป็นการบันทึกของน้องกบนะคะนี่ บันทึกการเติบโตของน้องกบ มีไส้เดือนนะคะ กินได้หรือเปล่า ตัวเริ่มเลย เอา สงสัยจะกินไม่ได้ มันใหญ่เกินไป กินเข้าไปลูก สู้เขา กินเข้าไป ตัวใหญ่ขนาดไหนก็กินเข้าไป สู้เขาลูก สู้เขา สู้เขา กินเข้าไปลูก กินเข้าไป อีกนิดนึง นิดนึง <coughs> เป็นไส้เดือนที่แบบ ตัดครึ่งนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่มาก เขาจะกินไม่ได้ กินเข้าไปลูก เอากิน กิน กิน ค่อยๆ กินเข้าไป ได้ไหม เดี๋ยว นิดนึง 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 กินเร็ว กินเร็ว นิดนึง ห้ามคายนะ อย่า อย่า มือเขาก็จะปัดปาก นั่นเห็นไหม เอาขามาปัดปาก ขาหรือมือแหละ อ้าว กินได้แล้ว โอ้ อร่อยเลย